มันออกมันออกแม่มันออกลูก แม่อยู่ลูกกัน
โอ้
นั่นตัวหน่อยสิ
ซุมื้อเขาเลี้ยงหนูกันเนาะ ไอ้ลุงพลกับ ทางพุ่นกับผิดกันญ้อนหนูนี่ล่ะ
ใช่แล้ววะ
ตายแล้วตายแล้ว คือจะมีตัวเดียวตัวพ่อพันธุ์บ่
ต้นนอนต้นนี้ลูกอ่อนมันต้องอยู่ตัวเดียว
อ๋อ จะไปได้แนวมาจากไสล่ะพ่อ
ประมาณตะวันหัวหน้ามันนะ
แพงอยู่บ่พ่อพันธุ์มัน
เมื่อพอพันครูละพัน
โอ้คู่ละพันบ่แพงเนาะโอ้ยถึงมืดแท้เนาะ โอ้แนวยังบ่เห็นเลยว่ะ
มันยังไฟบ่เห็นดอก
อืม แยงไฟบ่
เอาไฟมันยัง
จังมันแล้ว
เอาก่อนเอาไฟมันยังก่อนมันบ่เห็น
บ่
มัน
โอ้ยหนูมัน คอกเดียวกันบ่นี่ โอ้ย โอ้ยเว้ย เจ้าได้ขายแน่ล่ะบ่
ว่านั่นได้ขายอยู่
โอ้
กำลังแพร่พันธุ์มัน
อืมเจ้าเอาหยังหรือเลี้ยงมันบ่ หัวอาหารบ่
อาหารแน่ผักบุ้งแน่เขาแน่มันแน่แล้ว
อืม
มันตัวลง
มันกินอยู่บ่หัวอาหารปลาดุกอิหยัง
อาหารปลาดุกแค่อะไรมันกิน
บ่โอ้สารพัดประโยชน์เนาะ มันคุ้นคนบ่นี่
ก็คุณแน่อยู่นะ
คุ้นแต่เจ้าของบ่ อืม
เออสมมันกลับเหมือนกันนะ
<laughs>
ก็ว่าได้อยู่พวกเขาเลี้ยง
อืม อยู่บ้านเรามีเจ้าเลี้ยงผู้เดียวบ่เหรอ
ไม่มีบาทของ เนี่ยเป็นลูกน้อยนั่น ถ้าทำอยู่แม่รู้
โอ้ โอ้ย
ใช่แล้ว
เออคันแม่นมีคนซื้อไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเจ้าขายโตจักบาทขายเป็นโลหรือขายเป็นโต
โตละ
ขายเป็นโตละ รุ่นขนาดใดพอขายแล้วนี่
รุ่นนี้แล้วโอ้ถ้าเต็มที่แล้วมันจะใช่
อ๋อ
ผมแม่อ่อนนี่กัน ตัวน้องลูก
อืมแม่ลูกอ่อน
ตัวนี้ตัวสี่ตัว
โตพ่อพันธุ์มันเด้พ่อ
ตัวหาตัว
พ่อพันธุ์มันเด้
ผู้ฟันอยู่
โอ้ โอ้เจ้านี่พัฒนาเป็นเกษตรกรตัวอย่างอีหลีเนาะ อันนี้คือพ่อพันธุ์มันเนาะ
ตัวอันนี้พันมันจะเลย
โอ้เป็นคู่บ่
สมพันธ์เนี่ย
อืมกำลังผสมพันธุ์กันโอ้ตัวบักใหญ่ตัวหนึ่งมันครึ่งโลอยู่บ่นี่
ตัวหนึ่งเราอยู่แล้ว
โตจักบาทเหรอขายบ่ว่าขายไปกินนี่ไหม
แล้วก็ตัวละ150วันนี้
โอ้ยก็บ่แพงเดะล่ะ
ตัวมันรู้คือกันนั่นนี่ สี่ตัวตัวนึง
โอ้นี่ลูกสี่ตัว โอ้ลูกคอกมันน้อยเนาะ
เราเลี้ยงนี่เสียแล้วเลี้ยงอื่นบ่ได้มันกัดขาดหมด
บ่
เลี้ยงไม่พอ กัน ว่าพวกเขาเห็นดีกว่านี้แบบมันเสื่อมกัน
เออๆ
นี่เฮา ที่ขาดเห็นมันทีมันตกมุ้ยโรงเรียนมันมุ้ยโรงเรียนมัน
อืมนี่เป็นท่อหลายท่อแต่ลงทุนหลายอยู่บ่ซื้อท่อมานี่
พูดกับท่อเราลอยรอดเราลอย
เอาเจ้าอิหยังห้องดากกันเลยปูนคือกันแม่นบ่
ปูนนั่นเอาปูน
บ่ซั่นมันเจาะนี่เบิดเนาะ
ปูนกันนะใส่
อืม
ตัวนี้ก็รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งอีกรุ่นน้อง
มันแซ่บคือหนูป่าบ่พ่อ
โอ้ยแสบกันนะทายได้แล้ว
บ่หนูป่ามันหอมเด้ปิ้งขึ้นมาออมมาโอ้ยหอม
มันแสบเดือน
มันแซ่บคือกัน โอ้ ซุมื้อนี้ เป็นหมดแล้วเนาะเหลือแต่สิเลี้ยงกระป๋อมเลี้ยงแง่แล้วทีนี้ เลี้ยงหมดซุแนวโลด แนวใดเป็นราคา โอ้ยมึงติล่ะ โอ้ยบักใหญ่หนึ่ง
ถ่ายเลยเลย
เออถ่ายแล้วถ่ายแล้วเจ้าบ่หาอ้นมาเลี้ยงนะพ่อ บ่อยากได้อ้นบ่
โอ้โห
อุ้ยอ้นนี่แบบโตส่ำขาพี่เด้
ตัวนี้ก็
ขาโอ้ยอะ
มันก็ยังอยู่ด้วยกันมันก็ยัง ถ่ายที่มันนอนอยู่กัน
โอ้ นี่บ่ลูกอ่อนมัน
ลูกแดงทางใด
มึงเด้อมึงเด้อ โอ้ โอ้โอ้โอ้
เออถ่ายเลยนั่นเออถ่ายนั่น
โอ้กำลังกินนมเลย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วโอ
เออกินนม้
โอ้เจ้านี่เลี้ยงหลายอย่าง เป็นได้ไรกบเจ้ายังเลี้ยงอยู่บ่
ผมก็มีอยู่แต่ว่า ห้างละหาละอย่างเด่นนั่นนี่ล่ะ
โอ้มันต้นทุนมันต่ำกว่ากัน
เออ
มันเลี้ยงยากกว่ากัน
เลี้ยงยาก
เออกบเลี้ยงยากเนาะ
ก็หาอะไรเลี้ยงหนู กินก็กินหัวอาหารนั่นคือกัน
ไปพาไปเบิ่งกบหน่อยไป มีหน่อยๆ
โอ้ ผมลาจนตัวแม่มันก็ หาอะไรเจ้า หาอะไรเลี้ยงหนูดีกว่า
โอ้มันก็ดีกว่าล่ะเนาะราคาก็ดีกว่ากัน โอ้ มีหมดมีซะนี่บ่
ผมมีเท่านี้
อ๋อ
ว่าบ่หาอะไรของเราเนาะ
จากแต่ก่อนนี่เราเลี้ยงมาน้อยๆซุมื้อนี้เหลืออยู่บ่อเดียว
นี่
เลี้ยงไว้จะเฮ็ดอยู่ให้กิน
ก็สิเศร้ามันก็บ่ฮู้แล้ว
อืม
แต่กายก็สมแน่ที่นี่แค่บ่ได้หยังมันก็สิสม มันก็สิบ่ครบเธอก็บ่หลายครบเธอก็น้อย
อืม อืม อืม
แหลกเลย
นี่คือลูกรุ่นแรกแม่นบ่
รุ่นแรกมันบ่ได้ขายว่าเอาในว่าสิว่าจะขายรุ่นนี้
เออ
นี่เห็นบ่นะ มันก็เป็นตาฮักเด้ตุกูจิจีเด้เห็นบ่นั่น
เป็นตาฮักแหล้วเนาะ อืม ทางเมืองฝรั่งเขาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเด้พวกหนูพวกหยังนี่
มันก็ตุกูจิจีมันก็ฮู้นั่นแหละมันแลมาแซวแหหนาขึ้นยกแขน แซวสิน้ำยาก
เอออืม
เอาหมูยังให้กินแซว นี่บ่แบ่งมาเห็น